นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ศึกนักบุญชนเรือคาราบาวครับรอบแปดทีมสุดท้าย พรีวิวก่อนเกมคาราบาวครับรอบแปดทีมสุดท้ายเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยจะแข่งขันกันในคืนวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียม เราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันทัพนักบุญกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ดีเท่าไหร่แม้จะบุกชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพในนัดล่าสุดแต่เกมในลีกนั้นยังไม่เป็นทรงเลยหลังสถิติห้านัดหลังสุดทำได้เพียงชนะสองแพ้สามงานนี้ต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งในหลายด้านหากประมาทแล้วมีสิทธิ์ไม่ได้ไปต่อสูง ความพร้อมของทีมในการลงเตะแมตช์นี้จะยังไม่สามารถใช้งานวาเลนติโน ลิฟาเมนโตฮวน ลาลิออส ทิโอ วอลคอตและอเล็ก แมคคาทีที่ยังมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนไม่มีใครติดเพิ่มแต่อย่างใด ผู้เล่นหลักยังคงลงสนามได้อย่างพร้อมเพรียง คาดว่านาธานโจนกุนซือของทีมจะวางหมากด้วยการให้อาเมลเบลล่าคอตสัตโมฮัมเหม็ดซาลิซูและคลายวอลเกอร์ปีเตอร์ยืนแผงหลังเพื่อเป็นแนวหลักการตั้งรับส่วนกองกลางใช้เจมส์วอร์ดพราวเอนสลีย์แมตเลนไนโมฮัมเหม็ดเอลยานูซีและมุซาเชเนโปคอยสร้างสรรค์เกมในแดนกลางส่วนกองหน้าใช้อดัมอาร์มสตรองและเชอดัมลงล่าตะข่ายคู่ สภาพความพร้อมของแมนซิตี้ ทีมเยือนทัพเรือใบสีฟ้าฟอร์มดุดันเร่าร้อนไม่เกรงใจใครล่าสุดเปิดบ้านถล่มเชลซีเละเทะแบบยับเยินสี่ประตูต่อศูนย์ทำให้สถิติห้านัดหลังสุดทีมชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครมาติดต่อกันแล้วฟอร์มยิงโหดอย่างต่อเนื่องสมเป็นตัวเต็งแชมป์ ความพร้อมเกมนี้กุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะหมดสิทธิ์ใช้งานสองกองหลังอย่างรูเบน ดีแอสและแจ็คกิริตที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บที่ต้องเร่งฟื้นฟูส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนไม่มีใครติดโทษแบนเพิ่มเติมแต่อย่างใดทั้งตัวหลักและตัวจริงตัวสำรองพร้อมลงสนามกันทุกราย คาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทีมจะวางหมากมาด้วยการส่งกองหลังอย่างไคลวอลเกอร์อาเมลิกลาป็อกมานูเอลอาคานจีและเซอร์คิโอโกเมสลงมาผนึกเกมในเกมรับส่วนกองกลางใช้โรดี้บานาโดซิลวาและฟิลโฟเดนรวมถึงโคพาเมอร์คอยทำเกมในแดนกลางส่วนกองหน้าใช้ริยาชมาเรสคูเรียนอวเลสคอยสังหารประตูคู่แข่ง รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันผู้รักษาประตูกาวินบาซูนู อาเมลเบลล่าคอสเซปลียานโกโมฮัมเหม็ดลิซาลิซูคลายวอลเกอร์ปีเตอร์ในแผงมิดฟิลด์เจมส์บอร์ดพราวเอสลีเมลเลนไนโมฮัมเหม็ดโมฮัมเหม็ดเอลยานูซีมุสซาเชเนโปกองหน้าคู่ยังอดัมอาร์มสตรองและเชดัม ฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้นำโดยผู้รักษาประตูสเตฟานออเตกาในแผงแนวรับคลายวอลเกอร์อาเมลิกลาปอก มานูเอล อาคานจีเซอร์กิโอโกเมสในส่วนของแผงมิดฟิลด์โรดี้ บาร์นาโดซิลวา ฟิลโฟเดน โครพาเมอร์ในส่วนของแนวรุกริยาชมาเรสและคูเลียนอัลวาเรส ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีม เซาแธมป์ตันผลงานห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สาม โดยนัดล่าสุดเมื่อวันที่เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาชนะคริสตัลพาเลซในศึก เอฟ เอ คัพในเกมเยือนสองประตูต่อหนึ่ง ผลงานห้านัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะสี่เสมอหนึ่งโดยเกมล่าสุดในศึก เอฟ เอ คัพซิตี้เอาชนะเชลซีมาได้สี่ประตูต่อศูนย์ในบ้านผลการพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมแมนแมนซิตี้เอาชนะไปได้สามเกมและเสมอสองโดยนัดล่าสุดที่พบกันเป็นแมนซิตี้เปิดบ้านถล่มเซาแธมป์ตันถึงสี่ประตูต่อศูนย์ ความน่าจะเป็นในเกมนี้เจ้าถิ่นนักบุญฟอร์มยังไม่ดีเลยแม้จะได้กำลังใจจากการชนะในเกมนัดล่าสุดก็ตาม แต่หากมาเจอกับยอดทีมอย่างทัพเรือใบสีฟ้าบอกเลยว่าเจองานช้างอย่างแน่นอนหากประมาทครั้งนี้ดูทรงบอลน่าจะไม่รอดหรือแม้ถ้าเกมรับทำได้ไม่ดีเกมนี้มีโดนถล่มเละเป็นโจกคารังอีกเป็นแน่ ส่วนทีมเยือนทัพเรือใบสีฟ้าฟอร์มกำลังคะนองยังได้ใจดุดันแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับอีกทั้งผู้เล่นก็เริ่มทยอยหายจากอาการบาดเจ็บ ทำให้มีตัวเลือกเล่นเยอะและแต่ละตัวก็อันตรายกันทั้งนั้นดูแล้วทั้งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าน่าจะไม่ปล่อยให้เจ้าบ้านลอยนวลไปได้อย่างแน่นอนน่าจะสอยเอาสกอร์ได้ไม่ใช่เรื่องยาก หากเทียบองค์ประกอบแล้วซิตี้ดูดีกว่าทั้งฟอร์มการเล่นและสภาพความพร้อมของผู้เล่นแม้เกมนี้จะต้องออกไปเยือนแต่เชื่อว่าทัพเรือใบสีฟ้าน่าจะบุกคว่ำเจ้าถิ่นร่วงในรายการนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นโดยต้องวัดกันว่าจะโดนยอดทีมรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกยิงกี่ประตู ปักธงที่แมนซิตี้ชนะแบบใสๆเข้าวินตามระเบียบนะครับ ผลสกอร์ที่แอดมินคาด ฝันศอกให้เลย เซาแธมป์ตันเปิดบ้านแพ้คารังให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อสี่เรียกว่าสกอร์ก็คงจะไม่หนีจากยอดเดิมที่เคยโดนมาแล้ว แฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับผลสกอร์ในคู่นี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือ พวกเดียวกัน